กลับมาติดตามบรรยากาศล่าสุดนะครับเราส่งผู้สื่อข่าวไปที่วัดพระธรรมกายคุณเบญจลักษณ์เจริญศักดิ์แต่ว่ากว่าจะติดต่อได้เนี่ยคุณเบญจลักษณ์จะต้องออกมานอกพื้นที่ก่อน
ครับ อืม ใช่
เพราะสัญญาณแถวนั้นปิดหมด
อืม
ทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งโทรศัพท์
ติดต่อกันไม่ได้ต้องออกมาจากบริเวณนั้นก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้คุณเบญจลักษณ์พร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเบญจลักษณ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณปิยเกียรติคุณตรีพลค่ะ
สวัสดีครับ
ครับบรรยากาศล่าสุดในวัดพระธรรมกายเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับบรรยากาศล่าสุดนะคะรวมถึงความเคลื่อนไหวที่ตลาดกลางคลองหลวงค่ะศิษย์ของวัดพระธรรมกายรวมถึงพระสงฆ์ก็ยังคงปักหลักนั่งสวดมนต์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะทางเจ้าคณะตำบลคลองสี่รวมถึงเจ้าหน้าที่จากสำนักพระพุทธศาสนานะคะก็ได้มีการเดินทางเข้ามาเจรจากับพระที่ปักหลักที่ตลาดคลองหลวงนะคะเพื่อให้กลับไปจำวัดในวันนี้ตามคำสั่งของเจ้าคณะจังหวัดปทุมค่ะ
ครับ
ครับ
ซึ่งผลของการเจรจานะคะก็ปรากฏว่าล้มเหลวค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งนายสมเกียรตินะคะก็ระบุว่าค่ะหลังจากที่มีการเจรจาในวันนี้เองก็จะนำผลของการเจรจานะคะไปรายงานให้กับทางเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเพื่อที่จะพิจารณาว่าจะมีการดำเนินการขั้นตอนต่อไปอย่างไรค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะด้านของพระอิสรภาพนะคะอาจาระสัมปันโนซึ่งเป็นแกนนำพระสงฆ์เครือข่ายวัดพระธรรมกายค่ะที่ก็ยังคงปักหลักอยู่ที่ตลาดกลางคลองหลวงยืนยันว่าพระสงฆ์และลูกศิษย์นะคะจะไม่ย้ายออกจากนอกพื้นที่นะคะแล้วก็จะไม่มีการเจรจากับเจ้าหน้าที่จนกว่าจะมีการยกเลิกมาตรา
ครับ
44 ประกอบกับที่ทางคสช.นะคะได้ใช้มาตรา 44 ตั้งผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาคนใหม่นั้นเชื่อว่าเป็นการจงใจให้เข้ามาเพื่อสนองนโยบายในการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายค่ะ
ครับ อืม
ครับ
นอกจากนี้นะคะหลังการเจรจาเองค่ะทางเจ้าหน้าที่DSI นะคะก็ได้มีการนำป้ายประกาศคำสั่งที่เป็นข้อความคำสั่งของเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีนะคะมาติดในพื้นที่เพื่อให้แสดงให้พระสงฆ์และลูกศิษย์นะคะได้เห็นอย่างชัดเจนซึ่งก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะและต่อเนื่องมานะคะจนเมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมาเองค่ะพระเสกสรรอัตตธโมนะคะซึ่งเป็นพระเครือข่ายวัดพระธรรมกายค่ะได้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนโดยก่อนการแถลงข่าวค่ะก็มีพนักงานสอบสวนของสภ.คลองหลวงเองค่ะก็ได้เดินทางมายื่นหมายเรียกให้กับพระเสกสรรให้ไปพบพนักงานสอบสวนที่สภ.คลองหลวงในวันที่ 8 มีนาคมนี้ในฐานความผิดขัดคำสั่งหัวหน้าคสช.ในการละเมิดมาตรา 44 นะคะทั้งนี้การแถลงข่าวเองในวันนี้ก็ยังคงยืนยันให้มีการยกเลิกมาตรา
ครับ
44 เช่นเดิมค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีประเด็นที่น่าสนใจค่ะที่ทางวัดพระธรรมกายนะคะได้มีการแจ้งว่าในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีทำบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนนะคะซึ่งเปิดให้ประชาชนได้มาปฏิบัติธรรมรวมถึงทำบุญนะคะจึงประกาศงดการแถลงข่าวซึ่งนั่นก็ขัดแย้งกับการแถลงของวัดเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะที่ระบุว่าพระสนิทวงศ์จะออกมาแถลงข่าวเองค่ะ
ครับ อืม ประเด็นนี้คุณเบญจลักษณ์มีข่าวคืบหน้าไหมฮะว่าสรุปแล้วเนี่ย
อา
จะมีการแถลงข่าวไหมของพระสนิทวงศ์ในวันพรุ่งนี้ครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่วัดแจ้งมาอย่างนั้นนะคะก็ได้มีทางผู้สื่อข่าวค่ะก็ได้มีการพยายามถามกลับไปที่ทางวัดนะคะซึ่ง
ครับ
ทางวัดก็ยังไม่ได้ชี้แจงข้อมูลในส่วนนี้แต่อย่างใดค่ะ
ไม่ได้ยืนยันใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้เองเนี่ย เจ้าคณะตำบลและก็พระวิญญาธิการที่เข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยบริเวณตลาดคลองหลวงเนี่ยมีการตรวจใบสุทธิพระภิกษุที่อยู่ในนั้นไหมครับว่าตกลงแล้วเป็นพระจริงอย่างไรหรือว่ามาจากไหนอย่างไรบ้างครับ
ขั้นตอนการตรวจใบสุทธิของพระที่อยู่ในพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวงค่ะเสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานค่ะซึ่ง
ครับ
ผลของการตรวจก็พบว่าเป็นพระที่มีใบสุทธิทั้งหมดนะคะแต่ก็มีทั้งที่เป็นพระของวัดพระธรรมกายเองรวมถึงเป็นพระที่เป็นพระสาขาของวัดพระธรรมกายค่ะ
ครับ ครับ
ครับครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้หรือว่าหลังจากนี้ต่อไปเราต้องติดตามเรื่องไหนเป็นพิเศษนอกเหนือจากการแถลงข่าวของวัดพระธรรมกายไหมครับ
ในวันพรุ่งนี้นะคะคงจะเป็นในส่วนของการทำบุญนะคะเพราะว่า ถ้ามีการทำบุญเชิญชวน ประชาชนลูกศิษย์เข้ามานั่นหมายความว่าเจ้าหน้าที่ก็น่าจะมีมาตรการรองรับหากมีมวลชนจะเดินทางเข้ามาในพื้นที่วัดพระธรรมกายค่ะ
ครับ
ครับครับขอบคุณคุณเบญจลักษณ์นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ